ต้องขยับมาอีก
ได้ไหมเช็คดีๆก่อนไม่ต้องรีบ ให้สวยที่สุด อ่ะได้ยังรูปได้ยังถ้าได้แล้วก็ถ่ายเดี๋ยววิดีโอขั้นก่อนลง TikTok แทนแบบทุกคนแบบ
ขึ้นอย่างนี้
ยิ้ม TikTok ดนตรีสนุกมากตอนนี้ในคลิปโอ้ยดังมากล้านวิว คือมาหลายแถวศิลปิน
หล่นเลย
มุมปีใหม่ก็เขาเก่งจะได้น้องก็ได้
เก่ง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 สุดยอดเลย
โอเคอ่ะเดี๋ยวอัดคลิปขอบคุณ เอฟ ซี ครับมาทีเราก็อยู่แต่ว่าถ้าเกิดใน feel ละครแล้วก็เดือนนี้ส่งท้ายแล้วก็เจอกันมกราอีกทีหนึ่งกลุ่มปิดโตเกียวมิวสิกนะครับ อี พี สามสิบแปดขอบพระคุณพีขอบพระคุณน้องแล้วอยากแล้วกินโอ้ยมากินมาท่าเราที่งานโตเกียวมิวสิกดีหลายพี่น้องนะครับผมขอบคุณมากนะครับขอบคุณ เอฟ ซี โตเกียวมิวสิกขอบคุณบ้านฮักต่างๆนะครับขอบคุณแม่ฮักอเมริกาด้วยนะครับขอบคุณกำลังใจจากพี่สุอเมริกาพี่เจนเกาหลีนะครับผมที่ส่งช่อดอกไม้มาให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เดอร์นะครับพี่น้องขออนุญาตขอบคุณนะครับผมมาลัยน้ำใจส่งถึงบอสบิ๊กจากแม่มนจากพี่กันนะครับโอ้ยดีใจหลายเด้อที่หักที่แพงกันบอที่บอพากันเนาะแม่เนาะ ขอบคุณนะครับกำลังใจจาก แม่ลุงไพลินนะครับมาจากโคราชนะครับเดินทางมาถึงที่นี่เลยนะครับมาจากโคราชเลยนะครับพี่น้องบอกได้ว่า
โคราช
ดีใจแห้งครับพี่น้องอ่ะ อันเก่ามั้ย
จ้ะ
ขอบคุณพี่นัทนัทเกาหลีด้วยนะครับ
อืมกำลังใจบอสบิ๊ก
ขอบคุณกำลังใจบอสบิ๊กจากมัมฝนบ้านฮักเต้าหยีน้องอาร์ตโอ้บ้านฮักน้องอาร์ตขอบคุณนะครับขอบคุณจากบ้านฮักน้องอาร์ตนะ ขอบคุณจาก อยู่เคียงข้างบอสเสมอบ้านฮักนะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ขอบคุณมากนะครับขอบคุณผู้ว่าเลยถ้าขาดตกบกพร่องตรงไหนก็ ขออภัยด้วยนะครับผมก็ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แบบโตเกียวมิวสิกขออวยพรให้พี่น้องมีความสุขนะครับแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าถิ่มอย่าป่าทีมงานโตเกียวเด้ออย่าถิ่มลูกถิ่มหลานเด้อ
สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่พี่พี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณกำลังใจจากแม่แม่ขอบพอพี่พี่ๆทุกคนนะคะ ขอบคุณ food support จากบ้านฮักต่างๆ ขอบคุณแม่บิกกี้นะคะ ขอบคุณบอสบิ๊กขอบคุณพี่หลิวแล้วก็พี่พี่ๆทีมงานทุกคน ขอบคุณป้าเอียงด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยขอบคุณเอ่อ เอฟ ซี ทุกทุกๆท่านทุกๆคนนะคะ ขอบคุณกำลังใจจากบ้านฮักน้องสแตมนะคะ แล้วก็ ด้อมกำลังใจเต้าตาหวานนะคะ แล้วก็มีพี่สาวไม่ออกน้ำแล้วก็พี่ชายไม่ออกน้ำนะคะ ขอบคุณกำลังใจที่ส่งมาให้ล้นๆขอบคุณชุดสวยๆจากแม่มนด้วยนะคะ ตาชุนให้ขอบคุณมากๆเลยค่ะเจอกัน อี พี หน้าปีหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องน้ำตาลนะคะ ขอบคุณมาลัยจากบ้านฮักทุกๆบ้านเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงนะคะ วันนี้สนุกมากๆเลย ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ทีมงานโตเกียวมิวสิกนะคะ อี พี นี้จะเป็น อี พี สุดท้ายของปีนี้นะคะ เริ่มต้นใหม่ปีหน้าเดือนมกรานะคะ แล้วก็ขอบคุณมาลัยจากมีนานะคะ ขอบคุณมาลัยจากมีนานะคะ แล้วก็บ้านฮักน้ำตาลนะคะ แล้วก็บ้านฮักอนงนาถนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แม่ๆน่ารักทุกคนเลยน่ารักตลอดเลยขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะน้องแอนนี่ค่ะ มื้อนี้ต้องขอขอบคุณเอ่อแม่แม่ พี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ที่ซื้อบัตรกลุ่มปิด อี พี ที่ สามสิบแปด ปอบแลนด์นะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณมาไล่นำใจจากบ้านฮักน้องแอนนี่นะคะ ขอบคุณแม่ๆทุกท่านที่ support แล้วก็เอ็นดูหนูมาตลอดเลยนะคะ หนูสัญญาว่าหนูสิพัฒนาเจ้าของแล้วก็เฮ็ดให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
บอล
ครับผมก็ น้องว่าโตเกียวมิวสิกนะครับผมขอขอบคุณจากบ้านฮักเต้าหวานนะครับผมมีเป็นร่มนะครับ แล้วก็เป็นมาลัยอยู่ข้างใต้นะครับโอ้ให้เยอะมากนะครับ ทุกคนถือไม่ไหวแล้วนะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับผมที่ยังคอยสนับสนุนอ่าทีมงานโตเกียวมิวสิกรวมถึงบอลด้วยนะครับผมแล้วก็พี่ๆทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังพี่ๆศิลปินแล้วก็พี่ๆแดนเซอร์ทุกคนนะครับผมขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่ยังคอยสนับสนุนคอยรักแล้วก็คอย support นะครับผมพวกเราทีมงานโตเกียวมิวสิกก็จะ อ่าพยายามสร้างสรรค์ผลงานออกมาให้ดีที่สุดนะครับ เพื่อ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ แล้วก็ ขอบคุณนะครับผมที่รักแล้วก็อยู่ด้วยกันมานานขนาดนี้นะครับผมขอบคุณมากเลยครับ
ประชุมเด้อลูกเด้อ
สวัสดีครับผมน้องหยีเองครับผมจะจบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับ อี พี สามสิบแปดปอบแลนนะครับผมวันนี้กำลังใจมาหลายแห้งนะครับผมเป็นใดกันแน่นอนมากันว่าอ่าสำหรับ อี พี สามสิบแปด นี้นะครับผมก็ ว่าไงกับขอขอบคุณนะครับผมสำหรับมาลัยน้ำใจนะครับผมจากบ้านฮักเต้าหยีกับแก๊งนี้เพื่อหยีนะครับผมแล้วก็กำลังใจจากมัมปุ้มนะครับมาลัยน้ำใจน่ารักมากๆเลยกับท่านโฮมนะครับผมมาเอาขึ้นมาติดระเบิด เอาขอโทษ ไม่ไม่ไม่ติดกระเด้งในวันนี้เฮ้ย เออ เออเออเอาต่อต่อนะครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับเนื้อซิงเกิลเด่นนะครับเมื่อนี้ขอบคุณสำหรับ food support นะครับผมจากแก๊งนี้เพื่อหยีนะครับผมจากมัมมัมสี่สี่มัมนะครับมัมโฝนมัมเพยมัมพี่โรสมัมดาวนะครับแล้วก็ขอขอบคุณอีกหนึ่งบ้านนะครับผมจากบ้านฮักสี่เต้านะครับผมจากมัมปุ้มนะครับช่วยเมื่อนี้กับอิ่มท้องกันทั่วหน้านะครับผมกับขอขอบคุณกำลังใจมากๆนะครับผมกับสัญญาว่าจะพัฒนาตัวเองขึ้นไปไม่หยุดครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับกีตาร์นะครับขอขอบพระคุณนะครับ วันนี้จะมาลัยจากบ้านฮักเต้าพี่นะครับ แล้วก็มาลัยจากบ้านบ้านฮักเต้าหวานนะครับ บ้านน้องบอลนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่ปุ้ยพี่มัมอ้อย แล้วก็มัมตู่แล้วก็แม่กนกพรนะครับ แล้วก็รวมถึง พี่ฮักเพื่อนฮักที่สหรัฐอเมริกานะครับสำหรับ food support ในครั้งนี้นะครับก็แล้วก็รวมถึงขอขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์นะครับขอบคุณที่รักกันนะครับแล้วก็ขอบคุณพลังใจที่ดีนะครับกีตาร์เองก็คงจะมีแต่ความซื่อสัตย์แล้วก็ การตั้งใจทำงานนะครับที่ที่จะเอามาให้กันกับทุกๆคนนะครับจะพยายามทำผลงานให้ได้ดีที่สุดนะครับอีกครั้งขอขอบพระคุณพี่นิกกี้อังกฤษนะครับแล้วก็ขอขอบพระคุณ มัมอ้อมหมวกเขียวนะครับสำหรับวันนี้นะครับรักทุกคนนะครับขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับ ก็สวัสดีแม่แม่บ้านฮักตาอ้อแล้วก็สวัสดีแม่แม่มัมทุกคนด้วยนะครับ ก็น้องเวฟขอขอบคุณนี่เลยร่มอันบักใหญ่นะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับ อ่า นี่ พวงมาลัยนะครับ จากแม่โบบานพี่แนนแล้วก็พี่นีบ้านต้าหวานครับ แล้วก็ขอบคุณมาลัยออนไลน์จากบ้านฮักตาอ้อด้วยนะครับ ก็ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สนุกมากแล้วก็ท้าทายสำหรับเวฟมากเพราะว่าเริ่มมีบทเยอะแล้วก็เริ่มได้แบบเป็นตัวเดินเรื่องนะครับ ก็ใครชอบจังหวะไหนก็สามารถ คุยกันได้นะครับ บอกคอมเมนต์กันได้ว่าเออชอบน้องเวฟตอนฉากโบ๊ะบะจังเลย หรือว่าชอบตอนแบบ นี้พี่ปอบก็ดีนะครับ ผมก็ฝากเป็นกำลังใจให้เต้าอ้อนเป็นนานๆนะครับแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมแดนเซอร์ของพวกเราด้วยครับ แล้วก็มี food truck ครับโอ้โหอาหารกับข้าวเยอะมากตื่นเต้นมากเลยนะครับ ก็จะเห็นจากรูปเลยว่าโอ้โห ดีใจมากเลยครับ ได้เป็น food truck ของ ร่วมกับพี่ๆและน้องบอลนะครับ ผมก็ฝากเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ น้องเจนนี่นะคะ แม่แม่ค่ะ อี พี นี้สนุกไหมคะ รีวิวกันมาหน่อยนะคะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณลาบูบูนะคะ จากมีเอิร์ธด้วยนะคะ ขอบคุณมัมปาที่มาทำเล็บสวยๆให้นะคะ แล้วก็ขอบคุณมาลัยจากบ้านฮักเต้าตัวเล็กหรือว่าบ้านฮักน้องเจนนี่ซีโฟขอบคุณแม่แม่ทุกท่านที่เอ็นดูและเมตตาค่ะ ขอบคุณค่ะ มามามิ
สวัสดีครับอ่าก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณอ่าทุกๆคนเลยนะครับ ผมที่ติดตามนะครับผมที่ติดตามชมกลุ่มปิดนะครับ ผมแล้วก็ ขอขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจนะครับผมขอขอบคุณมาลัยจากบ้านฟุกจิระนะครับ ผม อี พี นี้เซอร์ไพรส์มากๆเลยครับ ผมที่ อ่าที่ได้มาเป็นร่มนะครับ อี พี นี้เซอร์ไพรส์มากแล้วก็ขอขอบคุณบอสบิ๊กนะครับ ผมที่ให้โอกาสในการ อ่าทำผลงานออกมาให้ทุกคนได้ชมนะครับ ผมแล้วก็แล้วก็ขอฝากให้ทุกคนติดตามฟุกและก็โตเกียวมิวสิคทุกคนต่อไปนะครับผมขอบคุณครับ
ทัปเปอร์
สวัสดีครับทุกคนครับขอบคุณนะครับขอบคุณมาลัยจากบ้านฮักมาหมีฮักเบบีนะครับผมขอบคุณมากๆที่ support แล้วก็อันนี้เด็กคนนี้เสมอนะครับผมขอบคุณอ่ามัมรับรับด้วยนะครับผมขอบคุณอ่าช่อดอกไม้จากมัมอ้ำแล้วก็ขอบคุณช่อดอกไม้จากพี่หนึ่งด้วยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณอ่าอ่ามาลัยน้ำใจผ่านเพจจากแม่หนูใจด้วยนะครับผมแล้วก็แม่เดือนงานที่ไปนวนครนะครับ ไม่ได้พูดถึงในคลิปตอนนั้นต้องขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่า เอ่อ มันหลายคนก็เลยจำไม่ได้นะครับผมต้องขออภัยด้วยแล้วก็สุดท้ายนี้ขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับผมมัมมัมทุกคนพี่ๆน้องๆทุกคนเลยที่ support แล้วก็ให้กำลังใจเด็กคนนี้เสมอนะครับผมขอบคุณที่รักกันขอบคุณที่เมตตากันขอบคุณที่เอ็นดูกันนะครับผมก็เช่นเคยตาม step ชอปเปอร์ชอปเปอร์จะพูดคำเดิมเสมอนะครับว่าชอปเปอร์จะทำทุกอย่างเพื่อที่จะตอบแทนแรง support นี้นะครับผมเพื่อให้ทุกคนรู้สึกว่ารักคนไม่ผิดแล้วก็อยากทำให้ทุกคนภูมิใจในตัวเด็กคนนี้ครับขอบคุณนะครับรักนะครับ
นะครับ ขอบคุณบอสนะครับขอบคุณทุกๆอย่างเลยครับที่แบบว่า ไม่ว่าจะเกี่ยวกับบ้านฮักหรือว่าเกี่ยวกับมาลัยหลาย ๆ อย่างนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่มีกิจกรรมดีๆวันนี้ครับ ไม่ว่าจะเกี่ยวกับ อี พี สามสิบแปด หรือว่าปอบแลนด์หรือว่าใน อี พี หนึ่งจนถึง อี พี วันนี้นะครับ ก็ ขอบคุณที่ทำให้มันเกิด หวังว่าทุกคนจะมีความสุขแล้วก็ happy ไปกับเรานะครับ ขอบคุณบ้านฮักทุกๆบ้านนะครับ ไม่ไม่ว่าจะเป็นบ้านของบอส บ้านของศิลปิน บ้านของแดนซ์หรือว่าพี่เบื้องหลังทีมงานเบื้องหน้าเบื้องหลังทุกๆคนเลยทุกคนมีความสำคัญมาก ผมขอขอบคุณ
สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำพี่น้อง เอฟ ซี ชาวโตเกียวมิวสิกสุขุสุขคนเด้อครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับผมบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงนะครับผมที่สนับสนุนพวกเข้าชาวโตเกียวมิวสิกด้วยดีเสมอมานะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมช่อดอกไม้ที่สวยจากพี่นิต้านะครับบ้านฮักเหวินน้ำเด้อครับแล้วก็ขอขอบพระคุณนะครับผมมาไล่จากบ้านฮักเหวินน้ำครับขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่พี่น้องนะครับ พี พี เอฟ ซี ในบ้านฮักนะครับแล้วก็อยู่รอบนอกนะครับที่เมตตาเอ็นดูสนับสนุนเหวินมาโดยตลอดนะครับขอบพระคุณหลายๆครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับผมจบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับ อี พี ที่ สามสิบแปด นี้นะครับผมขอบพระคุณนะครับผมขอบพระคุณ เอฟ ซี โตเกียวสุขุสุขคนนะครับผมขอบพระคุณทุกบ้านนะครับผมแล้วก็ขอบพระคุณด้อมกำลังใจก้องวายุนะครับผมที่ support ที่ยังบ่ถิ่มบ่ป๋าก้องวายุคนนี้นะครับผมที่ยังเอ็นดูนะครับผมที่ยัง support ที่ยังมาคุยกันในด้อมเรื่อยๆนะครับผมขอบพระคุณหลายๆด้วยครับแม่ๆพี่ๆในด้อมนะครับผมขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับผมที่ในด้อมก้องวายุนะครับผมมาคุยกันเยอะๆนะครับผมแล้วก็ ขอบพระคุณนะครับผมเค้กจากพี่เบียร์นะครับผมวันนี้มาแต่ มาแต่ทางไกลครับพี่น้อง แล้วก็ขอบพระคุณพี่ออฟ้านะครับผมวันนี้มาเซอร์ไพรส์มาเซอร์ไพรส์ก้องวายุนะครับผมเป็นพี่สาวนะครับผมตั้งแต่ อี พี หนึ่งนะครับผม support ก้องมาโดยตลอดวันนี้ข้ามประเทศสิบกว่าประเทศมาหาก้องวายุนะครับผมขอบพระคุณพี่ออฟ้ามากๆนะครับผมแล้วก็นะครับอันนี้คุณแม่พี่นุ้นนะครับผมเอาของขวัญมาให้ก้องวายุนะครับผมขอบพระคุณมากๆนะครับยังไงก็ เอ็นดูก้องวายุคนนี้นะครับผมขอบพระคุณหลายๆด้วยครับพี่น้องครับอย่าถิ่มอย่าปากันนะครับผมขอบคุณ เอฟ ซี โตเกียวมิวสิคทุกท่านด้วยครับผมขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณบ้านฮักของสกายทุกคนนะครับผม ขอบคุณมาลัย แล้วก็ขอบคุณไปฮอดผู้ที่ว่าเฮ็ดให้กายมีมื้อนี้ก็คือบอสซองดูฮี แล้วก็ขาดบ่ได้คือบอสบิ๊ก แล้วก็คนอื่นๆอีกที่ว่าสนับสนุนกายมาผลักดันกายมาตลอดครับผม ก็อยากขอบคุณหลายๆครับ ก็ขอบคุณที่ยังเอ็นดู ขอบคุณไปฮอดอ่า food support เมื่อเช้าด้วยนะครับผม ของทุกๆบ้านฮักนะครับผมก็ให้อาศัยกันกินครับผม ก็เงินที่ได้มานี่ก็สิเอาไปซื้อของที่ว่าเป็นประโยชน์นะครับผม พัฒนาเจ้าของต่อไปนะครับผม แล้วก็ขอบคุณไปเสื้อผ้านะครับผมที่ว่าส่งมาให้ทางบ้านนำเด้อครับผม แล้วก็รองเท้า ยังมีอีกหลายคนที่บ่ได้เอ่ยถึงกายก็ต้องขอโทษนำเด้อครับผม มื้อนี้เป็นจั่งใดแหน่ก็คันดีแหน่ก็ขอบคุณหลายๆครับ คันบ่ดีกายก็ขออภัยหลายๆครับผม แล้วกายก็สิปรับปรุงแก้ไขต่อไป ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่พี่พี่ เอฟ ซี โตเกียวมิวสิกนะครับ วันนี้กับขอบพระคุณนะครับสำหรับมาลัยจากบ้านฮักน้องน้ำอูนนะครับ จากแม่แม่บ้านอ่าด้อมเดมอนสิบเอ็ดด้วยนะครับ ผมกับขอบพระคุณนะครับความมักแม่ความเมตตามานี่อาจจะเสียงแงบหน่อยนะครับ เพราะว่าแพ้ smoke นะครับผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยน้ำนะครับ เพราะว่าวันนี้แพ้ smoke อย่างมากเลยนะครับเลยเสียงกะมีแหบเนี่ยนะครับ อาจจะไม่ถึงว่าบางช่วงต้องขออภัยด้วยนะครับครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณความมักแม่ความเมตตาจากแม่แม่พี่พี่ เอฟ ซี ชาวโตเกียวมิวสิกด้วยนะครับ รักน้อยๆแต่รักนานๆนะครับ ขอบคุณครับผม
สวัสดีค่ะ น้องซีกันโตเกียวมิวสิกนะครับขอทำไมมองกันคะขอขอบคุณมาลัย เอ้ย ขอขอบคุณช่อจากพี่หงหยุกบ้านทางพี่บอลนะครับแล้วก็จากช่อจากน่าจะเป็นคุณแม่อะไรสักอย่างนะครับเพราะว่าไม่ได้เขียนชื่อหนูไม่เห็นนะครับ ก็ขอขอบคุณแม่รัฐเยอรมันบ้านทางพี่ลีโอนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณจากบ้านพลังรักเต้าปะทู แล้วก็จาก แม่แต้วแคนาดานะครับ แล้วก็บ้านฮักน้องซีแกมแฟมิลี่ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับดีโอโตเกียวมิวสิคครับวันนี้ขอบคุณไปยังมาลัยเอ่อช่อมาลัยจากแม่กิฟนะครับ แล้วก็แม่รัฐเยอรมันนะครับ อันนี้ อันนี้นะครับของแม่รัฐเยอรมันนะครับ แล้วก็มีพี่เฟิร์นแล้วก็แม่มนนะครับ แล้วก็บ้านฮักน้องลีโอนะครับผมวันนี้ขอบคุณมายังทุกๆฝ่ายเลยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับบ๊ายบายไว้เจอกัน อี พี หน้าครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณมาลัยบ้านครับคุณชินจังนะครับ ขอบพระคุณแม่กนิกา แม่คุณนะครับ แม่อุ่น แม่ไหมนะครับ แม่วิไลแม่แจ็ค แม่วัชรา แม่ดม แม่พร แม่น้อย แม่สมรพี่แนนคนสวยนะครับ ขอบพระคุณนะครับอ่าแล้วก็ขอบพระคุณแม่แจ็คนะครับอ่าแม่น้องลีโอนะครับที่ทำอะไรสวยๆนี่ให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณ เอฟ ซี น่ารักหน้าจอทุกท่านเลยนะครับ ที่รักและติดตามคุณชินจังและก็โตเกียวมิวสิกนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะครับ ขอบพระคุณมาลัยบ้านฮักคุณชินจังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ อี พี ที่ สามสิบแปด นะครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับ ผมบ้านฮักแพงน้องยูรินะครับผมแล้วก็ขอบคุณพี่ฝ้ายเกาหลี พี่ต้นอ้อเกาหลีพี่หญิงนะครับ ผมขอบคุณครับ ขอบคุณบ้านฮัก support น้องยูรินะครับ ผมแล้วก็ข้างหลังนะครับ ผมแม่ฮักสารคามนะครับ แล้วก็แม่ฮักน้องยูรินะครับ ผมขอบคุณหลาย ๆ นะครับ ผม อี พี ที่ สามสิบแปด เป็นยังไงเนาะครับผมคอมเมนต์บอกได้เด้อครับผมน้องยูริกับพี่ๆก็เฮ็ดให้เต็มที่แล้วนะครับ ผมก็ขอขอบคุณมาลัยจากแม่ๆทุกๆคนนะครับ ผมขอบคุณมาลัยจากบ้านฮักน้องยูริด้วยนะครับ ผมขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ พี่น้องครูจูนีโตเกียวมิวสิคค่ะ อี พี ที่สามสิบแปดปอบแลนด์นะคะ ขอบคุณมาลัยจากบ้านฮักครูจูนี่ค่ะ จากพี่ๆแม่ๆนะคะ ในด้อมบ้านฮักครูจูนี่ค่ะ ขอบคุณมาลัยจากอ่าแม่นุชสวีเดนนะคะ แล้วก็ขอบขอบคุณการ support ที่พัก แล้วก็อาหารการกินจากพี่เจมส์พี่สุค่ะ ขอบคุณพี่ๆในด้อมบ้านฮักครูจูนี่นะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ยิ้ม TikTok ดนตรีสนุกมากตอนนี้มีแต่คลิปโอ้ยดังมากล้านวิว คือมาหลายเนี่ยศิลปิน
ล่นเลย
มุกปีใหม่เมื่อไหร่ห้องเก่งอยู่แล้วเนาะห้องก็ได้
เก่ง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 สุดยอดเลย
โอเคอ่ะเดี๋ยวอัดคลิปขอบคุณ เอฟ ซี ครับมาทีละ